มาครับคลิปนี้เรามาตัดรองทรงกัน นะมาตัดรองทรงคุณพ่อบอกว่าโอ้รอบที่แล้ว ปิดร้านนะไปตัดร้านอื่นบอกว่าด้านบนตั้งเลย ก็ ไม่น่าไม่เห็นนะครับกว่าจะมา <laughs> ไม่เห็นพ่อนานบอกว่าเลี้ยงผมไว้ตั้งนานนะครับบอกว่าเอารองทรงไปบอกเขาลองทรงแต่ว่าเขาตัด ด้านบนออกชี้เกือบชี้ตั้งว่างั้นก็เลยเลี้ยงผมก่อน ก็เลยเลี้ยงผมก่อนก็ได้ ยาวใหม่แล้วมาเริ่มใหม่นะครับสำหรับคุณพ่อไม่ชอบให้ผมด้านบน ดีดตั้งนะ ก็เป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกช่างใหม่ไปนะครับว่า ลูกค้าจะมาตัด สิบคนเนี่ย เราก็ จะไปหวังว่าให้เขาชอบเราทั้งสิบคนก็เป็นไปไม่ได้นะ ก็คือ มาสิบคนก็อาจจะชอบเรา สี่ไม่ชอบเราหก ก็ มีก็เป็นไปได้ส่วนมากนะครับแต่ว่าจะให้ มาเข้าร้านเราทั้งหมด สิบคนก็จะชอบเราสิบคนก็อาจจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันเพราะว่า แต่ลูกค้าแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันบางทีก็ว่าเราตัดช้าบ้าง บางทีก็ว่าเรา ทำไม่ละเอียด บางทีก็ว่าเราโกนหนวดเจ็บ บางทีก็ว่าเรา อะไรนะครับต่างๆนานานะเพราะว่า เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดติดในข้อนี้นะครับอยากให้ช่างใหม่อย่าไปยึดติดในข้อนี้นะ สำหรับท่านที่เปิดร้านใหม่ๆหนึ่งเดือนบ้างสามเดือนห้าเดือนนะครับ ส่วนมากเจ็ดเดือนก็แล้วก็เริ่มจะมีขาประจำแล้วแหละนะ ไอช่วงหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนี่มันก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ บางท่านก็อาจจะมีทุนเป็น สองก้อนเพื่อมาลงทุนนะครับเพื่อช่วงในลูกค้าที่ยังไม่ ยังไม่กลับมานะครับยังไม่กลับมานี่หมายถึงว่าถ้าเขาตัดไปแล้วก็ ก็ไม่ใช่ว่าสี่ห้าวันจะมาตัด <laughs> ก็กว่าผมจะยาวก็เป็นเดือนนะครับส่วนมากนะ ก็รอในช่วงที่ ใครที่ชอบเราในฝีมือเราจริงเขาก็จะกลับมาก็รอรอในช่วงนั้นแล้วก็ต้องมีทุนสำรองไว้สำหรับเปิดร้านใหม่ นะครับ อ่ะก็เป็นรองทรงนี่รองทรงบางท่านบอกว่าเอ๊ะตัดแบบนี้ก็จะมีคนมาตัดแล้วก็มีขาประจำเหรออะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถึงแม้คุณจะ ทำอะไรในสักอย่างที่แบบดูไม่ดีดูไม่เหมือนแบบจะ อ่ามาตรฐานหรือว่าจะเป็นเหมือนช่างโปรมืออาชีพ แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็จะมีสัก อ่ามาสิบคนก็น่าจะชอบสัก สี่คนสามคนละนะที่ชอบเรา ส่วนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ได้กลับมาตัดกับเรานะครับก็อย่าไปคิดมาก ส่วนคนที่ชอบเราเราตัดยังไงหรือเราทำแบบไหน เขาก็ชอบในสิ่งที่เราทำให้เขาไปเขาก็จะกลับมานะครับ อ่ะเรามาตัดที่รองทรงส่วนด้านบนผมจะเอาออกเพียงแค่ นิดเดียวหรือแทบจะไม่เอาออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับตรงช่วงขวัญก็ เริ่มจะกระดก จะเป็นนูนๆเป็นช่วงโคนจะกระดกนะครับถ้าเราเอาปลายหรือ ตัดไปจนถึง เกือบครึ่งคิดว่าดีดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมตัดแล้วก็จะทำการลบเหลี่ยม ตัดและทำการลบเหลี่ยมก็น่าจะพอ นะครับ แล้วก็เอาด้านหน้าออกนะ ตักแล้วตักผมแล้วยกขึ้นด้วยนะครับเวลาจะลบเหลี่ยมด้วยนะครับ นี่ครับ บางท่านบอกเอออาจารย์ทำไมตัดผมไม่มีเสียงปัตเตอร์เลียนนะครับผม <laughs> คือมันมีสิ่งรบกวนหลายอย่างนะครับผมก็เลยปิดเสียงไว้นะสำหรับปิดเสียงในการใช้ เสียงปัตเตอร์เลียนนะครับอย่างเช่นอาจจะมีเสียง รถข้างนอกนะครับเสียงดังนะครับเพราะว่าร้านผมไม่ได้เป็นร้านกระจกนะครับก็เลยมีเสียงข้างนอกออกมา เยอะเลยนะครับ ถ้ามีเสียงคนพูดอะไรกันเสียงดังแล้วก็มีเสียง ทุกอย่างเลยดังเข้ามาข้างนอกผมก็เลยปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าหลายท่านบอกว่าเอ๊ะปัตเตอร์เลียนอาจารย์ ซื้อที่ไหนตัดเงียบดี <laughs> ไม่ใช่นะครับผมปิด ผมปิดเสียงกล้องไว้นะครับ นี่อันนี้ผมได้ ขึ้นกรอบไว้นะ ยุงกัดครับยุง <laughs> ขึ้นกรอบไว้นี่ขึ้นกรอบก็ผมก็เอาตามที่ถนัดนะ เอาตามที่ถนัดบางทีอาจารย์สอนตามที่เราไปออกหน่วย เราทำยังไงก็ไม่ถนัดเราทำยังไงก็ตัดช้านะครับลองเราแบบที่เราถนัดดูนะครับนี่ อย่างเช่นการจับหวีนี่ที่จริงผมจับไม่ถูกวิธีนะนี่ นี่เห็นไหมแต่ว่าผม คือยังไงแบบที่อาจารย์บอกก็มันก็ถูกวิธีนะแต่ว่า มันตัดไปได้ช้านะครับคือเราตัดแล้วจบงานช้าเพราะนั่นที่จริงแล้วผมไม่ต้องมาไอ้ กลับนิ้วแบบนี้นะเนี่ยนี่กลับหวีปั๊บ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 แบบเนี้ย เนี่ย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 กลับ ที่จริงนี่แหละคือการถ้าตัดไม่จับหวีไม่ถูกวิธีมันก็จะมากับมือปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บ <laughs> แต่ว่าเราก็ตัดแต่ว่าเราก็สามารถทำงานไปได้เร็วเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ ยังไงเราเราถนัดอ่ะ คือเราไม่เราไม่เก่งว่าเงี้ยอะ ไอ้ที่ถูกวิธีแต่ว่าเราเก่ง เก่งแล้วก็ตึงเครียดเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนั้น นะ ถ้าเราทำแบบที่ไม่ลองไม่ถูกวิธีแต่ว่ามันถนัดเราแต่ว่าก็ตัดผมไปได้เหมือนกันก็ ก็ลองทำดูนะครับ อ่านะมันก็ไม่มีผิดมีถูกเท่าไหร่หรอกนะครับยิ่งทรงผมสมัยนี้มัน มันผสมผสานกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ นะช่างก็จะเห็นนะเวลาลูกค้ามาเวลาตัดอยู่ดีบอกให้เอ่อที่จริงมันไม่ใช่ทรงของมันลูกค้าก็บอกเสริมไป ทำมั่วไปเลย <laughs> สมัยนี้นะมันเหมือน มันเหมือนอาหารตามสั่งไปแล้วนะอย่าไปยึดติด อย่างเช่น เอ่อที่จริงมันเป็นอีกทรงนึงเขาก็บอกแก้ไขให้เราทำเอาตรงนั้นออกเอาตรงนี้ออกมันกลายเป็นคนละทรงไปนะครับที่จริงเราถ้าเราไปเครียดซีเรียสนะก็เอ้ย อันน้องน้องนี่มันไม่ใช่ทรงที่เป็นทรงนะเงี้ยมันก็จะเกิดปากเสียงกันหรือว่าลูกค้าอาจจะไม่ชอบเรา นะครับ ถ้าใครไม่สนใจก็อาจจะ ตัดตัดตามเข้าไปนะครับอย่างเช่นผมนี่แหละก็เขาบอกอะไรก็ตัดจัดให้ไป นะครับแต่ว่าก็จะไม่ตามมากจนเกินไปเพราะว่ามันอาจจะ ช้าเราแล้วก็เสียเวลาเรามากเกินไปก็ให้ ให้เปอร์เซ็นต์เขาได้สั่งบ้างนะครับแล้วก็ออกนอกกรอบบ้างก็เหมือนกัน นะ ทรงผมสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับก็ถ้าตัดเป็นทรงแล้วผมก็จะตัดให้เป็นทรงให้คุณมันก็ ไม่ได้นะสมัยนี้แบบ อยากทำยังไงเขาก็สั่งตามใจเขาไปเลยก็เลย อ่ะไหลตามน้ำไปนะครับ อ่ะจะเห็นตรงช่วงที่บนหลังใบหูเป็นจุดดำๆตรงช่วงโค้งใบหูเป็นจุดดำๆเหมือนผมหนาอันนั้นเป็น เป็นช่วงหนังศีรษะลูกค้ายุบลงไปนะครับนี่นี่นี่ตรงช่วงกันขอบนี่นี่นี่ เป็นช่วงหนังศีรษะลูกค้ายุบตัวลงไปก็เลยมีผม ลงไปเอ้ยมีผม หนาๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ผมไม่เก็บตามนะครับผมผมก็จะตัดธรรมชาติ นะ ตัดคือได้ระดับที่เราตัดหวีแล้วก็จบนะครับส่วนดำที่เป็นผมยุบหนังศีรษะยุบลงไปจะไม่ผมจะไม่ตามนะครับ เพราะว่าถ้าตามลงไปมามองอีกมุมมองนึงมันจะเหมือนตัดผมแหว่งลงไป นะครับ อันนั้นก็ผมก็จะปล่อยให้เป็นแบบธรรมชาติไป จะไม่ตามเก็บลงไปนะครับผม นี่แล้วก็มากันขอบก็ด้านบนผม เอาออกแค่นิดๆนะครับ หรือแทบจะไม่โดนเลยช่วงกลางนี่แทบจะไม่โดนเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าแบบไม่ชอบ ให้ผมด้านบนดีดนะครับนี่ นะไม่ชอบให้ผมด้านบนดีด ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดตามสั่งลูกค้าเหมือนกันนะทรงนี้ตัดตามสั่งเหมือนกัน เพราะว่า เคยตัดด้วยกันแรกๆตอนแรกก็แกก็ไม่กล้าสั่งนะคุณพ่อก็ไม่กล้าสั่ง ไอ้เราก็ ให้เราต้องชิงถามนะครับว่า ถ้าลองทรงเนี่ยที่จริงลองทรงเราก็พอรู้ใช่ไหมล่ะว่าต้องตัดระดับกลางไว้ก่อน แต่ด้านบนเนี่ยเราต้องถามนะครับว่าพ่อด้านบนออกไหมหรือ เอาออกนิดหน่อยหรือไม่เอาออกเนี่ยเราต้องถามนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดมันอาจเหมือนกับว่าอาจจะอยู่ที่ช่างนะ <laughs> เออ พอเวลาเกิดผิดพลาดมาเขาก็จะถามว่าอ้าวทำไมช่างไม่ถามล่ะจะให้ลูกค้าถามไง นะครับ ก็จะเกิดประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ให้เรา ให้เราเราเป็นช่างให้เราชิงถามนะครับ นะไม่ว่าช่างออกหน่วยเหมือนกันนะก็ถามนะครับ นะก็คุณพ่อบอกว่าเออเอานิดหน่อยหรือไม่เอาออกนะครับ ก็ได้กันก็ รอบต่อไปเราก็จะได้รู้นะครับนี่ อ่ะก็เป็นรองทรงนะครับ ด้านบนออกนิดหน่อยหรือแทบจะไม่เอาออกเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมช่องก้าวแรกสู่บาร์เบอร์เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดไลค์ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะพัฒนาและ ผลิตคลิปวิดีโอที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์สำหรับช่างใหม่ครับ กดติดตามสีแดงด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ